หุ้นกู้บริษัท ทรู คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะครับ ผู้นำด้านการสื่อสารและดิจิทัลแบบครบวงจรในประเทศไทย
เราก็เอาไปต้ม
หุ้นกู้ชุดใหม่นะครับเรตติ้ง
ไม่ใช่เอาในกระติกนะ
A บวกเลยนะครับจากของเดิม BBB บวกนะครับ
น้ำอะไม่ได้เอาในกระติก
สามารถจองซื้อผ่าน ธนาคารกสิกรไทยหรือผ่าน
เอาไปต้มให้มันเดือด
K-myinvest ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวมีวิธีการจองซื้อด้วยนะ
เดือดข้างๆเลย
เพราะนั้นดูให้จบคลิปนะครับ
ปุ๊บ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 เลย รีบใส่
เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ
ช้อนคนแล้วก็เอา
นักลงทุนทั่วไปประชาชนทั่วไปสามารถจองซื้อได้นะครับ ขั้นต่ำ 100,000 บาท ทวีคูณครั้งละ
เอาในกระติกมันร้อนไม่พอหรอก
100,000บาท อันดับความน่าเชื่อถือ A บวกนะครับ บริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะครับเมื่อวันที่
ร้อนไม่พอ
28 เมษายน 2566 ความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 3 เท่านั้นเองนะครับ
ความร้อนไม่พอ
เพราะนั้นใครสนใจก็ลองจองซื้อดูนะ
ต้องเอามันเดือดเดือด
หุ้นกู้นะครับ มีทั้งหมด 4 ชุดด้วยกันนะครับชุดที่ 1 อายุ
เดือดปุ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 ดเลย เดือดไม่พอ
3.35 อายุ 2 ปีเท่าที ชุดที่ 1 อายุ
ไม่ได้หรอก
2 ปี ดอกเบี้ย 3.35% ต่อปีนะครับ
ไม่ได้เอาในกาน้ำร้อนไม่ได้
ชุดที่ 2 อายุ 3 ปี อัตราดอกเบี้ย
ต้องไปต้มให้มันเดือด
3.6% ต่อปี ชุดที่ 3 นะครับอายุ 5 ปี
เดือดข้างๆแล้วก็เทพวกลงไปเอาช้อนคนแล้วก็ฝาปิด
อัตราดอกเบี้ย 4.10% ต่อปี ชุดที่ 4 อายุ 10 ปี อัตราดอกเบี้ยสูงถึง 4.5% ต่อปีนะครับ บริษัทมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้
อบไว้
ได้เมื่อหุ้นกู้ครบปีที่
เออแล้วมันจะสุก
5 นะครับก็สามารถ
สุกเองแหละ
ไถ่ถอนได้เลยนะ จุดเด่นนะครับ True นะครับ ถือเป็นหุ้นหลักโดยกลุ่มบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์จำกัดหรือ CP นะครับ
ปิดไว้นาน ปิดไว้นานๆแล้วค่อย
ที่เรารู้จักกันร้อยละ
คน
20.95 นะครับ แล้วก็กลุ่มบริษัท ร้อยละ
ไม่ใส่หรอกมันข้นปักเลย
20.95 และกลุ่ม Centric
ข้นปักเลย
ร้อยละ 18.7 นะครับ แล้วก็มีประกอบด้วย
ใส่หรอก
พันธมิตรนะครับในเชิงกลยุทธ์
น้ำเดือดไม่พอไอ้ม่วย
ที่สนับสนุนบริษัทในด้านเทคโนโลยี 5G และอุปกรณ์สื่อสารอื่นๆอีกนะครับ และหลังควบระหว่างนะครับ True กับ DTAC ประกาศเครดิตพินิจแนวโน้มนะครับ เรตติ้งจึงเพิ่มขึ้นนะ True เป็น A บวกนะครับ จากเดิม BBB บวกนะครับสำหรับอันดับเครดิตองค์กรนะครับ เนื่องจากสถานะทางการเงินของบริษัทหลังการควบรวมมีแนวโน้มแข็งแกร่งขึ้นจากธุรกิจที่มีการขยายขนาดนะครับ ส่งผลให้ขีดความสามารถในการแข่งขัน
ถ้าไม่กลัว ถ้าไม่กลัวมันก็เป็นก้อน
ที่เพิ่มมากขึ้นนะครับ ด้วยอันดับความน่าเชื่อถือของบริษัทใหม่ที่ดีกว่าเดิมนะครับ คาดว่าจะมี การจ่ายดอกเบี้ยนะครับจ่ายที่ลดลงเมื่อหนี้สินเดิมนะครับ
พูดถึงว่าถ้าไม่กวนนะ
ครบกำหนดชำระและต้องทำการนะครับรี finance กำไรจากการดำเนินงานก่อนหักดอกเบี้ยภาษีค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายนะครับ
คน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 
ในไตรมาส
รีบคนแล้วก็
1 ปี
ปิดไว้
2566 เพิ่มขึ้น 10.1% จากไตรมาสก่อน บริษัทเคยออกหุ้นกู้มาแล้ว
แล้วก็เปิดแล้วก็คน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 แล้วก็ปิดไว้
129 ชุด ตั้งแต่ปี 2545 และมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีเสมอมานั่นเองนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือนะครับ A บวกเลยนะแนวโน้มอันดับเครดิตก็ดีนะครับระดับความเสี่ยงก็ต่ำนะครับ จัดอันดับความน่าเชื่อถือโดยบริษัททิสเรตติ้งจำกัดนะครับเมื่อวันที่ 28 เมษายน 2566 วัตถุประสงค์ของการออกหุ้นกู้เพื่อชำระคืนหนี้เดิมและเพื่อใช้เป็นเงินทุนหมุนเวียนภายในปี
น้ำมันแค่ร้อน
2566 เรามาดูคำเตือนกันบ้างหลังจากที่เรานะครับไปดูจุดเด่นกันแล้วนะครับณวันที่ 31 พฤษภาคม 2566 กลุ่มบริษัทยังมีข้อพิพาทหลายคดีที่อยู่ในระหว่างการฟ้องร้องและคดียังไม่สิ้นสุดนะครับโดยมูลค่าความเสียหายจากคดีความที่สำคัญตามที่ผู้ฟ้องร้องคดีนะครับคิดเป็นร้อยละ 148 ของส่วนของผู้ถือหุ้นของบริษัทณวันที่ 31 พฤษภาคม 66 ซึ่งผลสุดท้ายข้อพิพาททางกฎหมายดังกล่าวยังไม่สามารถคาดการได้ในกลุ่มบริษัทจึงไม่ได้ตั้งสำรองทางบัญชีสำหรับรายการนะครับค่าเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นในรายการไว้ในงบการเงินณวันที่ 31 มีนาคม 66 นะครับอ้างอิงตามข้อมูลการเงินรวมเสมือนนะครับกลุ่มบริษัทมีเงินกู้ยืมจำนวน 366 ล้าน.8 พันล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 3.7 จากไตรมาส 4 นะครับปี 65 นอกจากนี้บริษัทไม่มีข้อกำหนดในการดำรงอัตราส่วนของการเงินแต่อย่างใดซึ่งอาจทำให้บริษัทก่อหนี้ได้อย่างไม่จำกัด และการลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนอาจได้รับอัตราดอกเบี้ยหรือเงินต้นไม่เป็นไปตามที่คาดหมายหากลูกค้าขายก่อนครบกำหนดนะครับให้ติดต่อธนาคารพาณิชย์ ให้ติดต่อธนาคารพาณิชย์บริษัทหลักทรัพย์เพื่อให้หาผู้ซื้อให้ธนาคารหรือบล.อาจมิได้รับซื้อไว้เองแต่ตลาดตราสารหนี้ในประเทศไทยมีสภาพคล่องต่ำซึ่งทำให้ขายไม่ได้ในทันทีและหรืออาจจะไม่ได้ราคาเท่ากับที่ซื้อมา หรือไม่ได้ราคาที่ต้องการโดยขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ย และความต้องการของตลาดณขณะนั้น หรืออาจจะไม่สามารถหาผู้ซื้อได้เลยก็ได้ กรณีขายได้กำไรกำไรที่ได้จะถูกหักภาษีณที่จ่ายร้อยละ 15 ตามหลักเกณฑ์ของกรมสรรพากรนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งเริ่มจองซื้อตั้งแต่วันที่ลงคลิปนะครับวันที่ 20 21 และ 24 กรกฎาคม 2566 คาดว่าจะจองซื้อผ่าน K-myinvest นะครับจองซื้อผ่านเว็บไซต์ได้เลยเดี๋ยวไปดูวิธีการจองซื้อผ่านขั้นตอนนะครับในสไลด์ต่อไปกัน
เดี๋ยวก็ไอ้ป้อม
การจองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-myinvest และการชำระผ่าน K-Plus สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นกู้ทุกตัวที่ เปิดขายนะครับผ่าน K-myinvest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับทุกตัวที่เปิดขายผ่านเว็บไซต์หลักการเอาไปใช้ได้หมดขั้นตอนที่1นะครับเข้าเว็บไซต์ kasikornbank.com/kmyinvest ก่อนเลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อของคุณนะครับ แล้วก็กดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์ กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับเบอร์มือถือ K-PLUS นะและกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K-PLUS เพราะนั้นคุณต้องมี K-PLUS ก่อน หากท่านยังไม่เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ID นะครับค้นหาจุด K-Check ID ได้นะ คราวนี้คุณก็ ไปหาจุด K-Check ID ที่เพื่อยืนยันแล้วก็สอดบัตรประจำตัวประชาชนไปเพื่อยืนยันที่ตัวตนที่จุด K-Check ID นะครับอ่านเงื่อนไขและอ่านเงื่อนไขต่างๆแล้วก็กดยอมรับนะครับ ลูกค้านะครับจะได้ notification นะครับเพื่อทำการถ่ายรูปหน้านะครับเพื่อยืนยันตัวตนเมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อ ตรวจทานข้อมูลส่วนตัวนะครับใน K-PLUS อีกครั้งนะครับดูรายละเอียดต่างๆนะครับข้อมูลอาชีพข้อมูลการศึกษาข้อมูลการทำงานกดปุ่มถัดไป อ่านนะครับ ข้อมูลนะข้อตกลงของการใช้ K-myinvest นะครับข้อมูลต่างๆนะครับศึกษาและตกลง นะครับ อ่านข้อมูลนะครับของหลักทรัพย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ติ๊กตกลงและยอมรับ ทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถ้าหมดอายุแล้วก็ทำใหม่นะถ้ายังไม่หมดอายุก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับ ระบุจำนวนที่จองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับ ระบุไปจองซื้อกี่หน่วยหน่วยละ 1,000 บาทจะจองกี่หน่วยก็ว่าไป ตรวจสอบรายการขั้นสุดท้ายนะครับก่อนกดยืนยัน ระบบนะครับก็จะทำการหักเงินของคุณนะผ่าน K-PLUS นั่นเองนะครับระบบจะส่ง SMS และอีเมลหลังการชำระเงินเพื่อยืนยันว่าคุณได้จองซื้อสำเร็จนะครับ ประมาณนี้นะ